โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่ก็คือรายการ ZoXEaN Gamer นะครับกับช่วงใหม่ของรายการก็คือ trick นอกลู่ครับผม trick นอกลู่มันเป็นการสอนให้ทุกท่านรู้อะไรที่มันนอกลู่นอกทางนะฮะ ไม่ใช่นอกลู่นอกทางโดยไม่ดีนะครับ เสียงอาจจะ ขึ้นขึ้นลงลงก็อย่าว่ากันนะครับ แล้วก็ ไอตัว เว็บตรงเนี้ย Bandicam นะครับมันคือเว็บของโปรแกรมที่อัด ก็อย่าไปสนใจมันนะครับ วันนี้ trick นอกลู่ของ ZoXEaN Gamer จะมาทำอะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ วันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยนพื้นหลัง Facebook ครับ ตั้งแต่ตัวหน้าเข้าสู่ระบบและก็ตัวข้างในของเข้าสู่ระบบ ดูตัวนี้ครับผม ตัวที่เอาเมาส์ไปชี้แล้วก็กดยิกเนี่ยฮะ มันเป็นตัว plugin ของ Facebook ครับ มันคือตัวเปลี่ยนครับ นั่นเองอ่ะ เอ้า แล้วกูจะเปลี่ยน กูจะเอามันมาจากไหนเล่า เอามาจากตัวนี้ครับผม ตัวนี้ มันมีชื่อว่า Social Extra Plugin นะฮะ แล้วจะไปหาได้จากไหนเล่า มึงไม่บอกสักทีวะ ก็ได้มาจาก เว็บเว็บหนึ่งฮะ ซึ่งผมก็ลืมไปแล้ว แต่ว่าท่านก็ลองหาดูได้ แต่ถ้าขี้เกียจหาก็ ผมจะลงใน MediaFire แล้วก็โพสต์ไว้ใต้ description นะครับ พอได้มาแล้ว โหลดมาจาก MediaFire นะ ได้มาแล้ว ก็ ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็ setup ตาม install ตามปกติครับ <coughs> รอมันขึ้นว่า finish นะฮะ finish แล้วครับ finish มันก็จะเข้าโคมให้โดยอัตโนมัติ ถ้าเราไม่ได้ออกนะฮะ ตัวนี้จะใช้ได้กับโคมเท่านั้นนะครับ หรือเปล่าวะก็ได้แค่โคมครับ ดูสภาพครับ พอเข้าตัวนี้มาแล้ว ก็หน้านี้จะเป็นไม่มั่นใจว่าหน้าเดิมหรือเปล่า แต่พอของผมเข้ามามันก็จะกลายเป็นภาพที่มันเคยให้มา ภาพเก่าแบบเป็นตัวแบบนี้แหละครับ แต่ว่าภาพพื้นหลังไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ผมมีอยู่แล้ว ตัวภาพพื้นหลังมันจะเป็นรูปภูเขามั้งนะฮะ แต่ ตัวข้างในด้วยนะ หมายถึงตัว login แล้วก็ตัว Facebook ของเราด้วย พื้นหลังของตัวในโปรแกรมในตัว Facebook เลยฮะ พอได้มาแล้วครับ พอ install แล้วพอเข้าสู่หน้า Facebook แล้วก็เราจะได้ตัวนี้มาโดยอัตโนมัติทันทีครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้ามาแล้ว ตัวนี้คือ YouTube ครับ YouTube เป็นภาพพื้นหลัง YouTube ผมใช้นะ เพราะว่าสวยดีดูสิ เอ้า บางคนถามบอก เอ๊ะทำไมวะ อันนี้มันไม่ใช่ YouTube นี่หว่าไอ้พื้นหลังตัวเนี้ย ก็มันอยู่คนละหน้ากันครับ คือเราจะแยกหน้ากัน อ้าว แล้วตัวพื้นหลังตัวนี้มึงเอามาจากไหนวะ เอามาจากตัวนี้ครับ มันจะมีให้เลยกดตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย setting อ่ะ สัญลักษณ์ setting อ่ะ นี่ครับ custom name นี่ฮะแล้วเราก็เลือกไฟล์ครับเลือกไฟล์แล้วเราก็อยากได้ภาพไหนเราก็ใส่ไปครับผมเอาไฟล์ตัวนี้ เอา YouTube จะได้เหมือนกันครับ Open ลงมาด้านล่างสุดครับกด save ครับ save แล้วมันจะ save ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เอาลองดิเพื่อมันจะใหญ่เกินไป อ่ะภาพเก่าครับ แล้วก็ save แปลว่ามันใหญ่เกินไปฮะ เดี๋ยวนะ มาแล้ว แดกขี้ฟัน <laughs> ไอ้ นี่ฮะตัวนี้ครับ เลือกไฟล์กด save มันก็จะมาหน้านี้โดยอัตโนมัติครับแล้วพอเมื่อ เราเข้าสู่หน้า Facebook ครับ เราจะต้องไปเลือกพื้นหลังเดี๋ยวจะบอกอีกทีฮะก็คือเข้าสู่ Facebook เลยฮะเข้าสู่ระบบกันไปพอเข้าสู่ระบบแล้วของผมคือไปทำมาแล้วก็คือมันจะเป็น YouTube ตัวนี้ฮะ มันจะไม่เลื่อนไปตามภาพที่เราปรับแล้วตัวเนี้ยไอภาพพื้นหลังเนี้ยจะเอามาจากไหนก็คือตัวเนี้ยกดเข้าไปครับพอกดเข้าไปปุ๊บ เราก็ไป upload background นะ upload background ก็กดเนี้ยกดตัวนี้แล้วก็ Open นะ นั่นแหละแค่นี้จบแล้วครับแล้วก็ไปสู่ Facebook ต่อครับ เข้ามาแล้วครับแค่ตัวนี้ฮะ แค่นี้แหละครับ Trick นอกลู่รายการ ZoXEaN เกมเมอร์ก็ขอลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ ไลค์แล้วก็ Subscribe ZoXEaN ด้วยนะครับ